สาม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเรื่องการออสโมซิสไข่นะครับอุปกรณ์ก็ได้แก่ขวดน้ำ แล้วก็ดินน้ำมัน ไข่ หลอดดูด อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ ขั้นตอนคือหนึ่งนะครับนำขวดน้ำ ที่ตัดแล้วมาใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็ นำไข่มาเจาะรูทั้งด้านบนและด้านล่างส่วนด้านล่างนี้ ลอกเปลือกให้เหลือแต่เยื่อหุ้มบางๆนะครับ เนี่ยเหลือเยื่อหุ้มบางๆครับนิดหน่อยก็พอครับ จากนั้นนะครับเอาหลอดนำหลอดมา ใส่เข้าไปในไข่นะฮะ แล้วก็นำดินน้ำมันมาโปะไว้เพื่อไม่ให้หลอดขยับเขยื้อนนะครับ จากนั้นนะครับนำไข่ที่เราได้มาใส่ไว้ในน้ำ แล้วก็รอเวลาครับ ตอนนี้นะครับก็มี ไข่เริ่มออสโมซิสขึ้นมาในหลอด ดูดแล้วนะครับก็มา ประเมินกัน ก็ ตอนนี้
เวลาสิบเอ็ดนาที ประมาณสองเซน
จากการทดลองนะครับสรุปได้ว่าการออสโมซิสของไข่ไก่พบว่าไข่ขาวจะขึ้นตามช่องทางที่มีอากาศถ่ายเทเล็กน้อยและเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เนื่องจากการเกิดการออสโมซิสจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง เข้าสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำโดยเคลื่อนที่ตัวผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้เกิดการกระจายบริเวณที่มีน้ำมากไปสู่บริเวณที่มีน้ำน้อย ซึ่งแรงดันของน้ำก็จะทำให้ไข่ขาวขึ้นไปในหลอดได้และปริมาณของน้ำในขวดลดน้อยลงเรื่อยๆครับ แล้วครับวันนี้การออสโมซิสของกลุ่มกันครับก็ขอจบ ลง แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ